กลุ่มพลังงาน
กลุ่มพลังงาน
น้ำมันพวก
น้ำมันโอเค
แก๊ส อ่ะ
ปีหน้าปัง ก็ไม่รู้สินะ
โอ้ยหัวที่ว่าพี่
บอกแล้วว่าอย่าประมาทปีหน้าเนี่ยมันมีพลิกผันสูงในช่วงกึ่งกลางของปี
รอแล้วตกแล้วซื้อ
ก็เนี่ยหัวทิ่มแว่นเว่นล่วงเลยพี่แว่นพี่ล่วง
นี่ จริงๆเอ้ยพี่เกิดวันจันทร์นี่รอด
เอาเหรอ
ต้องเตือนอีกทีพี่เกิดวันจันทร์
นะ
คือทุกคนคาดว่าเซ็ตจะไปถึง1,700คือหนูอยากรู้ว่ามันจะไปจริงๆหรือเปล่า
เซ็ตจะไปถึง 1,700 จริงๆหรือเปล่านะคะ
1,750อะไรเงี้ยใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ถึง 1,700ไหม ถ้าถึง 1,700 เนี่ยให้ขึ้นรูปภาพที่มีความหมายดี
1,700
ถ้าไม่ถึงให้ขึ้นรูปภาพความหมายไม่ดีไปเลย ถึงไหมปึ้ง ถึงปะ รูปอะไรอ่ะ
ดูไม่เป็นมีดอกไม้
เป็นรูปผิดหวังนะ
อ๋อเหรอไม่ถึงไม่ถึง
ก็นี่ไงมีไอ้ผู้ชายคนนี้สมหวังไอ้นี่
เป็นรูปผิดหวังนะ
ได้ผู้หญิงคนนี้ไปไงไอ้นี่ก็ไม่ได้ไง
อันนี้เรื่องในบ้านพี่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ เรื่องบ้านพี่พี่กอดสองคนเลย
อ๋อโอเคโอเค ยังผิดหวังอยู่ค่ะ
1,650อะคะ
ยังผิดหวัง1,650เริ่มลดลงมาเรื่อยๆเลยเว้ย แล้ว16.5ล่ะแตะไหม ยังเจ็บอยู่นิดๆเลย
โอ้โหไพ่
ปีหน้านะ
นี่วันหลังขอให้มันต่ำกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมไพ่อ่ะ
เอา16เลยได้ไหม16
มึงจะตัดกรอบทำไมซะลึก จะได้ซื้อไปใช้ดูดวงบ้าง
ลองดูไหม16ถ้วนแตะได้ไหม อ๋อเนาะลดลงมานิดนึงเนาะ16 ถ้วน
เท่าไหร่นะ 1,600
พี่คะ16ถ้วนเอาให้รอดก่อน
ต่ออีก16.20ก็แล้วกัน
จ้ะ
ถ้วนนึงอ่ะ16ถ้วน
1,600ใช่ไหม
คือแต่16ถ้วนได้ก็ชื่นใจละ
โอเค
16ถ้วนปัง ได้ แต่ขออีกใบหนึ่งนะเพื่อความชัดนะบางท่านอาจจะงงเฮ้ยไพ่มันหมายถึงอะไรปั้ง
ไพ่มาบอกสูบกัญชา
ต้องบอกแล้วว่าได้
ได้
มันได้เมื่อวันก่อนแล้ว 1,600
เอา
เมื่อวันก่อนแตะแล้วใช่ไหมฮะเมื่อวันก่อน
แต่ว่าถ้าถึง 175ไม่น่าถึง
ค่ะ 1750
ไม่น่าถึง
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ในช่วงเมื่อเช้าเป็นประโยชน์มากสำหรับนักลงทุนนะคะที่ข้อมูลคุณกิจพลได้ให้ไว้นะคะ ค่ะเอาล่ะ
ครับ
เรามาต่อนิดหนึ่งเนาะตลาดได้กระดกขึ้นมาเหนือบริเวณ 1,500 แล้วล่ะในวันศุกร์ที่ 5 มิถุนายนตรงนี้เรามองทางยังไงคะ
ครับก็ต้องบอกว่าในตรงนี้เรามองยังไงกับเราวางกลยุทธ์ยังไงจะเป็น 2เรื่องครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่1ผมยังมองว่าการขึ้นมาในโซนแถวๆนี้นะครับยังมีโอกาสที่จะโค้งลงไปข้างล่างได้อยู่นะครับ
อ้าว
ฉะนั้น แต่ทีนี้คำถามก็คือเราวางกลยุทธ์ยังไง
ค่ะ
เราวางกลยุทธ์ด้วยการที่จะเลือกเสี่ยงซื้อบางตัวนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าเพราะว่า
ค่ะ อืม
สิ่งที่เรามองก็คือว่าต้องเผื่อไว้ด้วยว่าถ้าเรามองว่ามันจะโค้งลงแล้วเกิดมันไม่โค้งลงล่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็จะกลายเป็นว่าต้องมาไล่ซื้อแพงอีกที
เสียโอกาส โอ้โฮ
ต้องไปไล่ซื้อข้างบนที่แพงนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เรามองก็คือว่าวันนี้กลุ่มอสังหากลุ่มแบงค์นะครับ
ค่ะ อืม
น่าจะค่อนข้าง bottom แล้วหรือต่อให้โค้งลงไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยอสังหากับแบงค์หลายตัวอาจจะไม่ได้ทำ new low แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามองว่าซื้อ2กลุ่มนี้ช่วงสั้นอาจจะดูอึดอัดหรือเหมือนกันรู้สึกไม่ค่อย perform แต่ว่าจะเป็นตัวที่เราปิดความเสี่ยง downside ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
อันที่2ตัวของทางด้าน ถามว่าในภาพตรงนี้เนี่ยตลาดอย่างน้อยสุดข้อดีก็คือที่มันเป็น sentiment บวกก็คือมันสามารถผ่านกลับ 1,497 ขึ้นมาได้อีกครั้งครับ
อืม
ถ้าไปดูแล้วจะเห็นว่า 1,490 97 แถวนี้เนี่ยบางทีตอนลงเนี่ยมันจะเป็นเส้นที่ต่ำกว่าเพราะแล้วมันเป็นเส้นแนวรับที่มันเฉียงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนลงเนี่ยมันเลยหลุด 1,490 แต่ตอนขึ้นมาผ่านเนี่ยมันคือประมาณ 94 97 แล้วแต่เราตีแล้วขยับกราฟไปมามันดิ้นนิดนึงเนี่ยการผ่าน 1,497 เข้ามามันกลายเป็นว่าสร้าง positive momentum ในการที่ทำให้มีโอกาสลุ้น 1,510 หรือถึง 1,520 นะครับแต่ภาพที่ตลาดมองเป็นบวกจริงๆเลยคือการที่มันสามารถขึ้นในเหนือ 1,520 ได้อันนั้นจะค่อนข้างเป็นสัญญาณในการกลับตัวดังนั้นตรงนี้เราคงจะเห็นการยกกรอบขึ้นมาเล่น 1,497 ถึงประมาณ 1,520 ครับ
อืมไอ้เส้นโค้งอาจจะโค้งลงตรงจุดไหนนะถ้ามันจะโค้งลงนะคะ
ก็ประมาณแถว 1,506.7 จุดตรงนี้ครับก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ 1,510 จุดก็จะมีอยู่ที่1เพราะฉะนั้นแถวๆนี้ครับเราต้องลุ้นว่า
อ๋อ
มายกระดับขึ้นมาเหนือ 41497 แล้วเนี่ยโค้งลงไปไม่หลุดตรงนั้นนะแล้วก็แกว่งอยู่ในกรอบตรงนี้เราก็จะยิ่งผ่านช่วงเวลาไปเรื่อยๆเนี่ย ช่วงจากนี้ไปกลางเดือนโอกาสที่จะเป็น story เรื่องข่าวดีเนี่ยจะเริ่มมีมากกว่าครับเพราะฉะนั้นถ้าจะลงต้องลงในช่วงครึ่งเดือนแรกแล้วก็เผื่อไว้ด้วยว่าถ้าไม่ลงเนี่ยให้เริ่มมีหุ้นในบางกลุ่มครับเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้อาจจะเพราะนั่งพอร์ตว่างถ้าวันนี้อย่างน้อยสุดควรจะมีหุ้นสักประมาณ 20-25% ได้แล้วครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ เอ๊ะเอาอะได้เลยทีนี้กลยุทธ์ที่คุณกิจพลมองขนาดนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเราก็
โอเค
อะถ้ากรณีที่ขึ้นไปหุ้นที่ควรที่จะต้องเลือกซื้อตามนะน่าจะเป็นกลุ่มไหนอย่างไรคะ
โอเคครับในฝั่งที่มาดูนะฮะอันที่หนึ่งเลยตัวของพวกที่ค่อนข้าง underperform ในช่วงที่ผ่านมาครับเพราะว่าหลายตัวเลยต้องดูว่า
ค่ะ
story ในช่วงสิ้นเดือนนี้จะเป็นเรื่องของตัว window dressing นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่
ค่ะ
underperform มากๆ year to date นะครับอาจจะพลาดพลั้งช่วงสั้นแต่จะแก้สถานการณ์ได้ในช่วงปลายเดือนเพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่ได้น่ากลัวมากครับเพราะฉะนั้นตัวที่
ค่ะ ค่ะ
year to date ค่อนข้างจะลงมาเยอะ
อืม
อยู่ในกลุ่ม property ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็อันที่2อยู่ในกลุ่มแบงก์เป็นบางตัวเหมือนกันแต่ว่าแบงก์ถ้าเลือกนะครับเลือกแค่ประมาณสัก2-3ตัวพอก็คือแบงก์กลางเลือกทิสโก้นะครับกำไรเขา
ค่ะ แบงค์
แบงก์กลางเลือกทิสโก้นะเพราะว่ากำไรทิสโก้เนี่ยปีนี้ต้องบอกว่าไตรมาส2เนี่ยโอกาสที่แบงก์ใหญ่ๆจะตั้งสำรองสูงขึ้นมีครับเพราะว่า NPL มันขึ้นแต่ว่าทิสโก้ปีที่แล้วเขาตั้งสำรองรถคันแรกไปเยอะมากเพราะฉะนั้นสถานการณ์ก็คือปีนี้เขาไม่น่าตั้งสำรองเยอะเท่ากับปีที่แล้วครับดังนั้นถึงแม้กำไรจะไม่ดีมากแต่ตัวที่มันจะมาถอนกำไรอย่างตัวการตั้งสำรองจะค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นดูไปดูมากลายเป็นว่าเขามีโอกาสที่จะเด่นกว่าคนอื่นครับ
ค่ะ ค่ะ ราคาตรงนี้ลงทุนแบบไหนคะ
ราคาตรงนี้ ตัวทิสโก้ผมคิดว่าในโซนประมาณแถว46บาทถึงประมาณสัก46.50 บาทนะครับเป็นจุดสามารถที่สามารถซื้อลงทุนได้ครับแล้วก็มองว่าในช่วงไตรมาส 3เป็นตัวหนึ่งที่น่าจะ perform ให้เราเห็นครับ
ราคาที่ผลตอบแทน ถ้าซื้อตรงนี้ค่ะ
ถ้ามองก็คือต้องแถวๆนี้ครับประมาณ46บาทไม่น่าจะตั้งรับได้ลึกกว่านั้นมากเท่าไหร่ครับ
อ๋อค่ะแล้วถ้าจะได้ประมาณเท่าไหร่คะจากตรงนี้
จากตรงนี้นะครับ
อืม
โอเค
ถ้าถือไว้นะอืม
ตัว ครับ ถ้ามาดูแล้วตัวของท่านทิสโก้นะครับถ้าได้ก็คือพยหุ้นเนี่ยพยายามที่จะลุ้นในการที่จะผ่าน47บาทขึ้นไปนะครับซึ่งพอกลับลำนั้นไปได้เนี่ยมันจะอาจจะกลายเป็นการเปลี่ยนบทหรือวิธีการเล่นของเขาไปเลยก็ได้ก็ตรงนี้แถว46บาทเนี่ยเราซื้อเพื่อลุ้นการเบรก47แล้วก็ หวังที่ประมาณแถวโซน 49-50 บาทครับ
49-50 บาทนะคุณผู้ชมสำหรับหุ้นแบงก์ขนาดกลางนะฮะ
ครับ ครับ
อืมค่ะค่ะอ่ะ ก็ quarter 3ตอนนี้เลยอ่ะต่อไปฮะตัวอีกตัวค่ะ
ใช่ครับ ฮะส่วนตัวถ้าเป็นตัวของทางด้านถ้าเป็นแบงก์ใหญ่นะครับก็จะไปอยู่ในตัวของทางด้านKTB
ตัว ค่ะค่ะ
ที่ลงมาเยอะนะครับแล้วที่เหลือก็ท่านผู้ชมก็ลองเลือกแบงก์ใหญ่อีกสักตัวหนึ่งนะครับก็
อืม อืม
แล้วแต่ว่าชอบตัวไหนนะครับเลือกสีเอาแล้วกันถ้าว่าชอบตัวไหนผมคิดว่าค่อนข้างจะได้ทั้งคู่ฮะ
อืม เขียว <laughs> เขียวหรือม่วง
อันนี้พูดไม่ได้ฮะอันนั้นพูดไม่ได้ครับ
อ๋อ น้ำเงินม่วง
ลองเลือกสีดูแล้วกันว่าชอบสีไหนนะครับแต่ว่าคง
มี อ่าอ่า
ครับ
KTB สีฟ้าแบงก์ก็จะมีโทนสี
ครับก็อาจจะไม่ได้เลือกสีน้ำเงินครับเพราะว่าสีน้ำเงินไม่ค่อยลงในช่วงที่ผ่านมา คือสีน้ำเงินไม่ค่อยลงในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นจังหวะที่เขาฟื้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแรงในการดีดได้ดีเท่าไหร่ครับ
ค่ะ โอเคอ่ะพอละ
นะครับโอเคฮะ
ถ้าไม่พูด มีตัวอื่นอีกไหม
ได้ครับทีนี้ถามว่าโอเคในตัวของทางด้าน
กลุ่มไหนฮะ
หุ้นที่เราอยากจะซื้อนะครับ
อ่า
ก็คือตัวของทางด้าน อันที่หนึ่งเลยจนกระทั่งนี้ถึงไตรมาส 3เนี่ยผมเชื่อว่า ซูเปอร์โพลีนนะครับ
อืม
ยังค่อนข้างจะเด่นรวมทั้ง ITD ด้วย
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเราจะเห็นว่าพอรับเหมาเริ่มเล่นขึ้นมาเนี่ยในตัวที่เกี่ยวกับรับเหมาก็คือพวกวัสดุก่อสร้างเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นผลักกันขึ้นมา
ค่ะ
เหมือนกันนะครับตัวที่ยังขึ้นค่อนข้างน้อยก็จะมีตัวของทางด้าน ดีคอนครับยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
อ้าวเหรอ อ่า
ครับดีคอนถ้าไปดูแล้วก็ยังขึ้นค่อนข้างจะเพิ่งเริ่มจะเบรกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วค่อนข้างน่าสนใจครับว่าในตัวของทางด้านรับเหมาหลายๆตัวเนี่ยหน้าตาไม่ได้ต่างกันมากแต่แต่ละตัวเนี่ยจะค่อนข้างทยอยเบรกกันมาแล้วตัวนี้จะเป็นตัวที่น่าจะจ่อคิวรอต่อนะครับก็ยังน้อยปลอดภัยครับเพราะว่า
ค่ะ อืม อืม
ถามว่า ผลประกอบการในช่วงไตรมาส 2เนี่ยยังตอบยากว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้ามาดูแล้วอย่างน้อยที่สุดในช่วงที่เราเก็งกำไรจากนี้ถึงปลายเดือนเนี่ยมันยังห่างกับผลประกอบการค่อนข้างเยอะนะครับผลประกอบการออกประมาณเท่าเดือน
ค่ะ
8เพราะฉะนั้นเล่นตรงนี้ก็จะไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของตัวงบดีไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องครับก็เล่นงั้นตรงนี้เราคิดว่าน่าสนใจครับ
โอเคจ้าจ้า
ครับ
แล้วตัว property ล่ะคะ
ตัว property นะครับproperty เรามองว่าเรามองตัว อย่างนี้ครับ property ตัวที่เราชอบนะครับตัวใหญ่จะมีตัวหนึ่งก็คือตัวที่หลุดเซ็ต50คือศุภาลัยครับ
อือหือเหรอ
ถ้าไปดูแล้วบางคนจะจำราคาไม่ได้เลยว่าก่อนหน้านี้ศุภาลัยมันอยู่20กว่าบาทไม่ใช่เหรอ
อืม
นะครับกลายเป็นถอยลงมาตรงนี้แต่ว่าต้องบอกว่าหุ้นที่หลุดเซ็ต50เนี่ยบางทีราคามักจะ
อืม
discount ลงมาก่อนนะครับกลายเป็นว่าเราทำให้เราได้ซื้อในราคาที่ค่อนข้างจะถูก
อืม
พอสมควรเลยนะครับหลายตัวเราจะเห็นว่าหลังจากที่ หลุดเกณฑ์เป็นเซ็ต50ประกาศแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเขาก็ไม่ได้มีแรงขายเข้ามาเท่าไหร่แล้วก็กลายเป็นว่าหลายตัวเนี่ยปรับขึ้นได้ค่อนข้างดีครับเพราะฉะนั้นหุ้นอยากให้จับตาครับว่าในตัวที่หลุดเซ็ต50ตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าวันนี้downside น่าจะ limit ได้ PE ที่ประมาณแถว 7-8 เท่าเนี่ยเป็นตัวศุภาลัยเพราะฉะนั้นเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวเล็กนะครับ
ค่ะ
เราจับตาดูตัวที่น่าจะมีกำไรไตรมาส 2ค่อนข้างดีนะครับก็จะเป็นตัว JSP หรือว่า SC Asset ครับ
อืม SC Asset กับ JSP ตัวเล็กนะคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ ตัวเล็กนะคะซื้อเก็บใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมคิดว่าตรงนี้downside ไม่ได้เยอะแล้วก็ถามว่าถ้าเราลองประเมินด้วย PE ที่ conservative นิดนึงเนี่ยอย่างน้อยๆก็ทั้งสองตัวน่าจะเห็น return ในระดับประมาณ 25% ได้ครับ
อืม
เห็น upside ประมาณ 25% ได้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าน่าสนใจทั้งคู่ครับ
โอ้โห เยอะนะ25%ดีกว่าดอกฝากอีกนะ เนี่ย
อย่างน้อยสุดอย่างน้อยสองตัวนี้ลงมาตรงนี้เนี่ยยิวก็น่าจะได้ประมาณแถว 4-5 ประมาณ 5% ครับทั้งคู่แล้วก็
ถ้าติดราคาตรงนี้ก็ได้ 4-5% อ่ะเข้าใจนะคะ
ใช่อย่างน้อยที่สุดติดราคาตรงนี้ได้ 4-5% แต่ว่าถ้ามันฟื้นตามที่เราคาดได้จริงเนี่ยเราคิดว่ามันเห็น upside ได้ในระดับประมาณ 20% 25% ครับ
เอาใครอยากได้ผลตอบแทนดีกว่าดอกฝากก็เนี่ย SC Asset กับ GSP เนาะ
ครับ
<laughs> ยิวแต่ว่า SC Asset เขามียิวที่ระดับ 4-5% แล้วก็ JSP ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณเดียวพอๆกันครับ
อืมอืมอืมค่ะ อ่ะ ปั้น เอ๊ะ ตัว JSP ฮะ
แต่ว่าอยากจะให้ครับแล้วก็ให้มองภาพเป็นอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
จากนี้ไปเรื่องที่จะเป็นความเสี่ยงเกี่ยวกับการไหลออกของเราก็คือเรื่องของกนง.จะลดดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
ในวันที่10ผมคิดว่า ถ้าดูแล้วน้ำหนักตอนนี้มีโอกาสจะไม่ลดดอกเบี้ยนะครับเพราะว่า
อืม
มันกลายเป็นพอรัฐมนตรีคลังมาพูดกันก่อนเนี่ยถ้าเกิดเขาพยายามจะไปสวนเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าประเทศนี้นี่แย้งกันตลอดเลยคือก่อนหน้านี้ไอ้ตอนที่เขาอยากฝ่ายการเมืองอยากจะให้ลดธปท.ก็ไม่ลดแต่พอธปท.ลดการเมืองก็อยากจะให้หยุดเนี่ยผมคิดว่าเที่ยวนี้ถ้าให้ภาพมันดูไม่แย่เกินไปก็คือก็น่าจะเห็นการคงดอกเบี้ยครับในเที่ยวนี้เพราะฉะนั้นหลังประชุมกนง.โดยภาพรวมความกังวลเรื่องบาทอ่อนมากๆในระยะสั้นน่าจะหมดไปเพราะฉะนั้นน่าจะเริ่มเห็นตลาดตั้งหลักได้ครับ
อืม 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 กลางเดือนใช่ไหมที่เขาจะประกาศ
วันที่10ครับประชุมกนง.
วันที่10อาทิตย์หน้าเนาะกลางสัปดาห์
ใช่ครับ
อ๋อแต่พวกแบงค์ถ้าให้พวกพี่เข้าตรงนี้มันไม่ถอยเหรอถ้าเขาลดดอกอ่ะ
ผมคิดว่าถอยเที่ยวนี้แต่ละตัวมีดาวไซด์ไม่เยอะครับ
อ๋อถ้า
เราคือวันนี้กลุ่มแบงค์เนี่ย สถานการณ์คล้ายๆกับเมื่อประมาณมกราคมปีที่แล้วฮะ
อืม
ถ้าใครไปจำได้มกราคมไม่ใช่มกราคมปีนี้นะฮะมกราคมปีที่แล้วจะมีช่วงหนึ่งที่ 3-4 วันแรกเราลงมา100 กว่าจุดเลย นะครับตอนนั้นเนี่ยกลุ่มแบงก์ก็ถอยลงมาสถานการณ์คล้ายๆอย่างนี้ครับคือลงมาจนกระทั่งมายืนแถวๆบริเวณที่เป็น price to book ที่ต่ำมากในรอบประมาณ3ปี นะครับวันนี้สถานการณ์คล้ายๆกันเลยก็คือว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยยืนที่
ค่ะ
price to book 1.3 เท่าซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบประมาณ6ปีแล้วก็หลายครั้งที่มันยืนเลเวลนี้แล้วมันฟื้นได้
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแล้วมันไม่ได้มีความเสี่ยงเรื่องอื่นเพิ่มเข้ามาการปรับลดประมาณการ
ค่ะ
GDP ทุกอย่างก็ค่อนข้างจะอยู่ในความคาดคิดของคนแล้วเพราะฉะนั้นเราก็มองว่า ขอเพียงยืนยันเรื่องของการลด ไม่ว่าจะคงดอกเบี้ยหรือลดต่อให้ลดเนี่ยเราก็คิดว่าเราเคาะดูแล้วเนี่ยผลกำไรของกลุ่มแบงค์ที่จะกระทบเนี่ยเฉลี่ยจะอยู่ประมาณที่
อืม
1.5%
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่า downside จากเที่ยวนี้น่าจะค่อนข้างดีครับเพราะรอบที่ทุกคนเผื่อการลดดอกเบี้ยเที่ยวนี้ผมคิดว่ารอบที่ลงมาหนักๆเนี่ยได้เผื่อเอาไว้แล้วว่าคิดว่ากนง.จะลด เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ต่อให้ลดจริงลงไม่เยอะครับแต่ถ้าไม่ลดกลุ่มแบงค์ขึ้นทันทีครับ
อ๋อ อ๋อค่ะคือมันลงมารอรับไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยไม่กลัว
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นจุดที่เริ่มน่าสนใจแล้วว่าก่อนหน้านี้หลายคนเราไม่ได้ซื้อแบงค์มาพักใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
พอมาถึงตรงจุดนี้เป็นจุดที่เราก็ต้องบอกแล้วว่าเอ้ยน่าสนใจเพราะว่าต่อให้ซื้อแล้วพลาดก็เป็นระดับพลาดที่แก้สถานการณ์ได้ครับ
อืม งั้นก็โอเคมองทีนี้ PE ของตลาดคุณกิจพลเขาบอกว่าแพงจริงหรือเปล่ายังแพงอยู่ไหมในมุมของกสิกรไทย
ถ้าไปดูแล้ววันนี้ PE เราจะอยู่ประมาณที่15เท่าของปีนี้ครับ
อ๋อตอนนี้นะคะ
ใช่ครับถ้าไปดูของปีหน้าก็จะมาสัก14เท่าได้13ปลาย14เท่านะครับ
ดูไปล่วงหน้า13 14อ่ะ
ทีนี้เวลาพอเข้าช่วงสั้นมันจะแพงเพราะว่าคนจะดูที่ปีนี้นะครับแต่พอถึงช่วงครึ่งปีหลังปุ๊บทุกคนก็จะไปมองปีหน้ากันแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเริ่มดูไม่ได้แพงเท่าไหร่แล้วจริงๆถ้าไปดูภาพของผลประกอบการเราเทียบกับ กลุ่มพวกเอเชียเหนือช่วงที่ผ่านมาพวกจีนเกาหลีไต้หวันเนี่ยจริงๆแล้ว พวกจีนเกาหลีไต้หวันเนี่ยเราเริ่มเห็นภาพของกำไรบริษัททะเบียนเขาเริ่มดีขึ้นแล้วไต้หวันเกาหลีเริ่มดีขึ้นประมาณช่วงเดือนกุมภา จีนเริ่มดีขึ้นประมาณเดือนนี้เองนะฮะจริงๆหุ้นเขาขึ้นมานานจริงๆ earning เขาเริ่มดีขึ้นเดือนนี้เองเราคิดว่าในไตรมาส 3นี่น่าจะเริ่มเห็น earning ของหรือกำไรของบริษัททะเบียนเนี่ยของ SET Index ก็ดีของหุ้นอินโดของหุ้นฟิลิปปินส์ก็ดีน่าจะเริ่มตั้งหลักได้ครับเพราะฉะนั้นก็มองว่าเราอยู่ในช่วงรอยต่อที่น่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวได้ดีครับเพราะฉะนั้นถ้าไปดูแล้วในฝั่ง North Asia จริงๆ PE ก็แพงขึ้นจากช่วงก่อนหน้าเหมือนกันนะครับจีนจาก PE 9 เท่า ตอนนี้ขึ้นมา PE ประมาณ20กว่า นะครับ25 26 เท่า
ค่ะ ทีนี้ PE ของประเทศไทยถ้ามองไปข้างหน้าคือ13 14นะตอนนี้นะ
ครับ
มองข้ามปีทีนี้
ใช่ครับ
PE ที่15เท่านี่ไอตัว earning
ถ้ามอง 15 เท่าด้วย earning ปีหน้านะครับผมคิดว่าก็จะเห็นเป็น
ฮะ ฮะ
target สมมุติใช้แต่ละสำนักที่ไม่ต่างกันมากเนี่ยใช้15 เท่านะครับจะเห็นภาพ target set index ปีหน้าจะอยู่ประมาณ 1,600 กลางๆครับ
อ๋อฮะ
ก็แปลว่าจริงๆแล้วตรงนี้ก็อยู่เป็นจุดที่น่าสนใจว่าเอ้ยเราอาจจะดูตึงไปในช่วงครึ่งปีแรกเพราะว่าเราลดประมาณการเยอะแต่หนึ่ง ประมาณการที่ถูกลดหลายๆตัวเริ่มน่าจะดีขึ้นแล้วนะครับกับอันที่2พอคนเริ่มชิฟไปมองภาพปีหน้าก็จะเริ่มเห็น target set ที่ประมาณ 1,600 กลางๆ
ค่ะทีนี้ EPS ของถั่วกสิกรไทยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะ
ช่วงที่ผ่านมาเรามีการปรับลดเหมือนกันครับตรงนี้
อ่า
EPS เราก็จะอยู่ประมาณแถว 99 101 ครับ
จากเท่าไหร่คะ
เพราะฉะนั้น จากตอนแรกเรามองประมาณ 105 ครับ
อ๋อก็ลงมา99ถึง100นะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามองสัก100ก็ได้เลขกลมๆก็แปลว่าก็ PE ประมาณ15 เท่าพอดี
อ๋อหาเทียบเอาเนาะ
ครับ
อ่ะนี่คือในเชิงพื้นฐานผลประกอบการ
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ ปีนี้เซ็ตจะไม่ได้ขึ้นยกแผงแต่จะขึ้นเป็นรายกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้น พยายามดูกลุ่มที่มันมีโอกาสที่จะเด่นซึ่งเราก็มองว่ากลุ่มที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่น
ค่ะ ต้องซื้อตอนนี้เลยเหรอซื้อรอหรือเปล่า
นะ ปกติแล้วตัวกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ย bottom ของมันมักจะเกิดขึ้นในเดือน5ครับ
เดือน5พฤษภา
ใช่ครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราไปดูอดีตจะค่อนข้าง
ต่ำสุด
bottom ไปแล้วเดือน5โอกาสที่ระหว่างทางนี้มันจะมีเขย่าบ้างมีแต่ว่าไม่น่าที่จะทำ new low นะครับเพราะฉะนั้น การอ่อนตัวแต่ละครั้งผมคิดว่าหุ้นลง แรมเป็นหุ้นที่น่าสนใจครับ
อ๋อที่จะทยอยสะสมได้นะคะ
ให้ใช้การทยอยซื้อใช่ครับให้ใช้ทยอยซื้อแนวรับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วพอถึงเดือน6เดือน7ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยหยุดนิวโลและมันจะโดมาประมาณเดือน5ครับ
แต่มิ้นพี่เห็นโลเมื่อวันก่อน
ใช่ครับ
<laughs> แต่ดีดขึ้นมาเหลือ30เหนือ30ไมเนอร์อืม
ใช่ครับก็โดยคร่าวๆฮะทีนี้ส่วนของทางด้านหุ้นใครชอบสื่อสาร
อ่ะ
ก็ประมาณสักกลางๆเดือน7
เดือน7 กรกฎาคม
เดือน 7ใช่ครับกลางๆเดือน7ต้นเดือน8เพราะว่าสื่อสารเนี้ย earning เขาจะแย่สุดประมาณไตรมาส3นะครับ earning แย่สุดไตรมาส3ประกาศก็คือเดือนสิงหาก็คือเดือน8แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะเห็นหุ้นเนี่ย
ไตรมาส 3
bottom มาก่อน earning นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราซื้อสื่อสารประมาณแถวช่วงเดือน7ปลายเดือน7ต้นเดือน8เนี่ยจะเป็นจุดที่ดีที่สุดเพราะว่า1เราซื้อค่อนข้างจะ low นะครับแล้วก็เดือน4ไตรมาส4เป็นไตรมาสที่เป็น high season ไตรมาส1เป็น high season ที่ดีกว่าไตรมาส4แล้วก็ยังมีจ่ายปันผลอีกเพราะฉะนั้นรอบการเล่นหุ้นสื่อสารซึ่งทุกวันนี้มันไม่ได้เป็นหุ้นที่ growth มากๆเนี่ยก็คือ buy ประมาณแถวเดือน7เนี่ยครับแล้วก็โฮไปขายตอนช่วงประมาณปันผลต้นปีครับ
อ๋อก็โฮไปประมาณสัก6เดือน
ใช่เพราะถ้าใครจะเอาปันผลแล้วก็โหสบายใจเล่นแล้วคิดว่าเอ้ยได้ upside ประมาณ 20% นะครับแล้วไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกังวลเพราะธุรกิจเขาเรารู้ดีอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะอ่ะ
จุดซื้อที่ดีที่ซื้อแล้วมัน
ค่ะ
ไม่น่าเบื่อน่าจะขึ้นได้เลยก็ประมาณเดือน7ครับ
โอ้ยคุยกับคุณเพลินนะอากิจพลคุณแบบโอ้โหรู้หมดทุกเรื่องเลยอ่ะแล้วต่อไปซีรีส์เอ็มแล้วคะ
CCM ครับ
ค่ะคุณกิตพลนี้แบบอย่าให้ถามนะตอบได้หมดเลย
ก็
อืม
ช่วงสั้นจะเริ่มตึงนิดนึงนะครับเพราะว่าขึ้นมาตรงนี้มาอยู่แถวประมาณ988เนี่ยซื้อ
ค่ะ
M แนวต้านจะอยู่วันแถวประมาณ997ก็เกือบพันท่านถามว่าตรงนี้มีโอกาสที่จะเหวี่ยงขึ้นต่อแต่ว่าเป็นจุดที่เริ่มไม่ค่อยน่าเสี่ยงในการที่จะลองแล้วครับก็เป็นจุดที่เรียกว่าถ้าใครที่ลองอยู่แล้วจะหาจังหวะในการปิดลองเพราะเหวี่ยงขึ้นมาแรงเนี่ยก็ให้เล็งจุดปิดที่ประมาณแถว992ขึ้นไปครับ
ได้โอ้โหครบเลยนะอากิจพล <laughs> โอ้โหวันนี้เยอะเลยอ่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ